สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ พบพ้อกันยามค่ำๆมืดๆดีคือเก่าละครับ วันนี้ก็สิมาดักหนูให้พี่น้องเขาเบิ่งครับนี่ ครับดักผมก็สิวางไว้นี่แหละเนี่ย เขาก็สิวางกับดักไว้เฉียงๆสิเนาะ ครับ แล้วเขาก็สิตั้งกล้องให้พี่น้องเขาเบิ่งครับดักหนูหลังเดียวคือเก่าละครับ แต่ว่าพิเศษนะครับมื้อนี้ นี่ครับเหยื่อของเขา เป็นรองเท้าฟองน้ำครับเนี่ย แล้วก็ได้ฉีดหัวเชื้อใส่ละครับ จากมี FC ขอมาครับ ก็เลยจัดให้เพิ่นครับผม ครับ นี่นะครับก็สิประมาณนี้แหละครับเราเขาก็สิตั้งกล้องไว้ประมาณนี้แหละครับเนาะ ตั้งกล้องไว้มุมนี้แหละครับ จังใดก็มาลุ้นนำกันครับว่าเนี่ยว่าเหยื่อฟองน้ำเขาสิได้ผลบ่ครับ